ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะฮะที่ผมพาทุกท่านมานอกสถานที่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะวันนี้นะฮะ ผมมาที่อำเภอ Khlong Lan นะฮะจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งที่ท่านเห็น background ด้านหลังนะครับ แล้วก็บริเวณทั้งหมดตรงนี้นะฮะก็เป็นสวนดอกไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะ pan กล้องกว้างๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆนะฮะผมเองก็มาทำธุรกิจของที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งบริษัทเมธารินพูนทรัพย์ 99 จำกัดนะครับ โดย การนำของผมนะฮะรวีโรจน์สันติวัฒนาพรนะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกกับอีกท่านนะฮะมาบอกกับท่านนะครับ เหมือนเดิมนะฮะว่า ทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์ 99 จำกัดนะครับ เราทำการส่งเสริมอาชีพนะฮะในเรื่องของโกโก้และหมากสูงตูดแหลมโกอินเตอร์นะครับ ก็อย่างน้อยๆวันนี้นะฮะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะผมอยากให้ทุกท่านเนี่ย มีความคิดว่าตัวเรานะฮะเราต้องมีคุณค่าในตัวเราเองนะอันนี้เป็นประเด็นหลักที่ผมจะตั้งข้อหลักแล้วก็คุยกับทุกท่านนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะฮะผมฝากนะฮะฝากไปถึงทุกท่านนะครับที่ สนใจนะฮะในเรื่องการส่งเสริมอาชีพนะครับ ก็คือปลูกหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นั่นเองนะครับ ก็เหลือเวลาอีก2วันนะฮะอีก2วันนะครับ คือวันนี้กับพรุ่งนี้นะฮะ30 และ 31 นะครับที่ เรามีรายการโปรโมชั่นดีๆมอบให้กับทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ช่วงสายๆนี้ค่อนข้างจะเริ่มมีแดดนะฮะแล้วก็มีผู้คนมากมายนะครับ ที่เข้ามาเที่ยวชมในพื้นที่แห่งนี้นะฮะก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเลยนะฮะในเมื่อเราเป็น เขยนะฮะมาอยู่ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรแล้วนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับพื้นที่แห่งนี้ทั้งหมดนะฮะเขาเรียกรวมๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็น Khlong Lan นะฮะ Khlong Lan Flora Park นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ ประชาสัมพันธ์ในตัวอยากให้ทุกท่านนะครับ มาเที่ยวชมนะฮะแล้วก็ มาสัมผัสบรรยากาศในช่วงหน้าหนาวในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ แล้วก็ท่านมาพื้นที่ตรงนี้นะฮะมันจะได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ หลังจากที่เราชมสวนตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะเข้ามาแล้วนะครับ ถัดต่อไปด้านหน้าด้านบนนะที่เป็นเขาเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของน้ำตก Khlong Lan นะฮะเราก็ได้ทั้งสองการท่องเที่ยว2ที่เลยนะครับ อันนี้ก็ โปรโมทในตัวนะครับโปรโมทแล้วก็บอกทุกท่านด้วยนะครับ ก็อย่างน้อยๆนะฮะวันนี้ผมเองก็มา บอกกล่าวแล้วครับ แล้วก็มาย้ำกับทุกท่านนะครับว่า ในการส่งเสริมอาชีพนะครับ ก็คือหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะฮะเหลือเวลา2วันที่เรามีการจัดรายการนะครับ ก็คือ3ไร่นะฮะ3ไร่เราแถมให้1ไร่นะครับ โดยเฉพาะท่านไหนที่สนใจปลูกนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยท่านติดขัดนะฮะท่านคิดว่าความพร้อมไม่มีนะฮะเราอยากจะปลูก ปีหน้านะฮะเป็นเดือนไหนวันไหนก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่างน้อยๆนะฮะท่านก็ต้องสั่งจองนะฮะสั่งจองภายใน2วันนี้เท่านั้นนะครับที่เราแถมให้นะครับเพราะว่าการแถมเนี่ยผมถือว่าเป็นรายการโปรโมชั่นดีๆนะฮะแล้วก็เยอะนะครับ1ไร่เนี่ยมันมีต้นกล้าถึง400ต้นนะครับซึ่งใน400ต้นเนี่ยมันมีมูลค่าถึง 20,000 บาทนะฮะก็ไม่น้อยนะครับนี่คือสิ่งดีๆนะครับก่อนส่งท้ายปี2566นะครับที่เรามอบให้กับทุกท่านนะครับมอบกับทุกท่านคือรายการโปรโมชั่นนั่นเองนะฮะแล้วก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะฮะเพราะว่า ทุกช่องทางนะครับที่เราทำการออกสื่อนะฮะผมเองก็ ทั้งที่สำนักงานหรือทั้งที่นอกพื้นที่นะที่เรามีโอกาสจังหวะเวลานะฮะเราก็มาพบปะพูดคุยพร้อมแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็บอกกล่าวสิ่งดีๆให้กับท่านนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังข้อหนึ่งที่ผมบอกนะฮะ ฟังข้อหนึ่งกันนะครับว่าที่ผมบอกว่าให้เราเนี่ย ให้คุณค่ากับตัวเองให้มากที่สุดนะครับ คำคำนี้นะฮะมันมีความหมายมากนะครับสำหรับทุกท่านที่ประกอบธุรกิจอาชีพนะฮะหรือว่า ท่านที่มองตัวเองแล้วเนี่ยด้อยคุณค่าตัวเองนะฮะเราก็อย่าไปคิดมันนะครับให้ตัวเราเนี่ยให้คุณค่ากับตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าตัวเราเท่านั้นนะครับที่สามารถที่จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับว่าเรามีคุณค่าขนาดไหนนะครับถึงแม้เราจะเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยถึงแม้เราจะมีธุรกิจเล็กๆนะครับแต่เราเองเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับตัวเองนะฮะก็คือให้คุณค่ากับตัวเองให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของกำลังใจกับตัวเราด้วยนะฮะให้เราก้าวเดินต่อไปนะครับทำธุรกิจให้มันใหญ่โตขึ้นนะครับเราต้องเป็นคนที่ให้คุณค่ากับตัวเองให้มากที่สุดนะฮะเราอย่าด้อยค่าตัวเองนะครับอันนี้ก็ฝากแชร์ประสบการณ์นี้แล้วก็บอกไปถึงทุกท่านนะครับแม้ว่าท่านจะมาชมย้อนหลังนะครับหรือว่าท่านจะชมอยู่ตอนนี้นะฮะก็ให้ตัวเราคิดอยู่เสมอนะครับว่าตัวเราเนี่ยมีคุณค่าอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีนะฮะแล้วก็ทุกวันทุกเดือนทุกปีไปนะครับอย่าไปด้อยค่าตัวเองนะฮะการที่เรามีคุณค่ากับตัวเองเนี่ยมันบ่งบอกให้เรานะครับ รู้ถึงในการที่เรามีศักยภาพตัวเองเหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ย มีศักยภาพตัวเองการทำธุรกิจแบบไหนเรามีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหนหรือเรามีความมุ่งมั่นขนาดไหนนะครับฉะนั้นให้ตัวเรานะฮะคุณเท่านั้นนะครับที่จะรู้ตัวของคุณเองได้นะครับว่าคุณค่าของตัวคุณเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองแผ่นกล้องให้ทุกท่านได้ดูนะฮะ แผ่นกล้องไปด้านหน้าแล้วท่านจะเห็นเขาแล้วก็เป็นดอกไม้นะฮะดอกไม้เยอะแยะไปหมดแล้วก็มีผู้คนนะฮะที่เข้ามาเที่ยวชมในสวนแห่งนี้นะครับนี่ก็เป็น Khlong Lan นะฮะ Khlong Lan Flora Park นะครับก็โปรโมทแนะนำในตัวนะฮะแล้วก็ให้ท่านเข้ามาท่องเที่ยวกันนะครับก็แดดก็เริ่มร้อนแล้วนะครับตรงนี้ก็มันก็จะเริ่มสายขึ้นเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แว่นนะครับเพื่อ ให้ระบบสายตาเรานะครับมันอยู่กับท่านได้นานที่สุดนี้เราแผ่นกล้องให้ท่านเห็นทั่วๆนะฮะเป็นดอกไม้สวยงามมากนะครับท่านสามารถเข้ามาชมนะฮะแล้วก็ เขามีบัตรค่าเข้านะฮะแล้วก็ กล้องทั่วๆแล้วนะครับมีทั้งเขาทั้งดอกไม้สวยงามเยอะๆนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะว่า ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในการทำธุรกิจอาชีพนะฮะเราเองก็ต้อง อย่าไปคิดการด้อยค่าของตัวเองนะฮะให้เรามีคุณค่าของตัวเองอยู่เสมอ นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆแล้วฝากกดติดตามนะฮะหรือว่าท่านไหนที่มีโอกาสนะครับเดินทางจะขึ้นทางเหนือนะฮะมันต้องผ่านอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรท่านเลี้ยวซ้ายมาสักนิดนึงมันก็จะมีป้ายบอกว่ามาอำเภอ Khlong Lan นะครับหรือจับ GPS นะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น Khlong Lan Flora Park นะครับ ตรงนี้ก็ เชิญชวนนะฮะเชิญชวนในตัวนะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นจังหวะที่ผมได้มาทำการไลฟ์สดด้วยนะแล้วก็มาบอกกับทุกท่านด้วยในเรื่องของอาชีพส่งเสริมนะครับก็คือหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับอย่าลืมนะฮะผมเน้นย้ำนิดนึงนะครับเหลือเวลาแค่2วันนะฮะ3ไร่นะครับ3ไร่แถม1ไร่ใน1ไร่นี้ที่เราแถมเนี่ยมันมีต้นกล้าถึง400ต้นนะฮะแล้วก็มูลค่าถึง 20,000 บาทนะครับตรงนี้มันจะเป็นตัวช่วยนะครับในเมื่อเรามีความต้องการอยากปลูกแล้วนะฮะในเมื่อเราพยายามมองหาอาชีพสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมเองก็มอบสิ่งดีๆตรงนี้ให้กับท่านนะครับเพื่อ ก่อนสิ้นปีนี้นะฮะ2566และจะก้าวสู่ปีหน้า2567นี่คือสิ่งดีๆที่เรามอบให้กับท่านนะครับท่านก็น่าจะนะครับหันกลับมาดูนะฮะแล้วก็ท่านก็เองก็ศึกษาดูแล้วนะครับผมมั่นใจนะฮะแล้วก็หลายท่านก็อยากปลูกนะครับตรงนี้นะฮะปีหน้า2567เนี่ยการปลูกหมากสูงตูดแหลมตัวนี้เริ่มจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะสำหรับท่านที่ยังไม่ค่อยรู้อะไรกว้างๆนะครับเรื่องของหมากสูงตูดแหลมเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายท่านฟังนะฮะว่า หมากสูงตูดแหลมตัวนี้นะฮะเขาไปทำเรื่องของสีนะฮะสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์นะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของ snack ของขบเคี้ยวนะตรงนี้ท่านก็ลองสามารถ search ดูนะฮะว่าหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์เนี่ยณปัจจุบันนี้เมืองไทยเรานะฮะก็ยังปลูกกันไม่เยอะนะครับแล้วก็คนรู้จักยังน้อยมากรู้จักแต่ในเรื่องของหมากกลมนะฮะที่กินกับพลูมันก็มีมานมนานแล้วนะครับ30 40 50 ปีที่ผ่านมานะฮะแต่หมากสูงตูแหลมตัวนี้มันเป็นหมากอุตสาหกรรมส่งออกนะครับส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับไปทางจีนบ้างเวียดนามบ้างนะครับแล้วก็ไปทางที่ทำเป็นในเรื่องของ snack ของขบเคี้ยวเนี่ยเขาก็ส่งไปถึงโซนยุโรปนะฮะทางอังกฤษรัสเซียและอเมริกานะครับตัวนี้นะฮะมันถึงสามารถที่จะให้ทุกท่านนะครับสบายใจนะฮะแล้วมันตอบโจทย์นะฮะตอบโจทย์ในเรื่องของการ รับผลผลิตกลับมาเพราะว่าทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับในเมื่อเราส่งเสริมอาชีพแล้วนะฮะเราก็มีการทำสัญญารับซื้อกลับคืนนะครับไม่ใช่ว่าเราขายแต่ต้นพันธุ์นะครับแล้วก็แล้วกันเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์กับตัวเองนะฮะเพราะว่าผมเองก็อยู่ในสายอาชีพนี้มาถึง5ปีตั้งแต่2561มาถึงตอนนี้2566นะครับเป็นสิ่งยืนยันและการันตีให้กับท่านนะครับว่าท่านปลูกแล้วมีที่ซื้อที่ขายแน่นอนนะครับเราเองก็ โดยเฉพาะผมนะฮะเป็นประธานกรรมการของบริษัทเนี่ยผมก็ไปทำสัญญาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ไปรับซื้อผลผลิตกลับมานะครับหรือหลายๆท่านบางครั้งท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเวลาตอนเก็บเนี่ยมันทำยังไงต้นมันสูงมันเก็บยากมากตรงนี้ท่านก็ไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะเราจะมีเจ้าที่ทีมงานของบริษัทไปขึ้นเก็บฟรีให้นะฮะเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนเรื่องรายได้นะฮะท่านก็มีรายได้จากเรื่องของผลผลิตหมากเรารับซื้อเป็นทลายเลยนะฮะทลายเหมือนปาล์มนะครับแล้วก็ กาบหมากนะนี่เราก็จะมีในเรื่องของ2อย่างเลยนะครับท่านได้เรื่องของผลผลิตด้วยเรื่องของกาบหมากด้วยนะฮะกาบหมากตัวนี้นะครับก็ไปทำเรื่องของถ้วยชามช้อนนะก็ส่งออกเหมือนกันนะครับหรือว่าตามห้างใหญ่ๆนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยเขาก็มีการรับซื้อนะฮะตรงนี้เพราะว่าเป็นการลดภาวะโลกร้อนนะฮะเลิกในการใช้กล่องโฟมนะครับหันกลับมาใช้ในเรื่องของกาบหมากตัวนี้แทนนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่มันมีรายได้กับทุกๆท่านนะครับเป็นอาชีพที่ยั่งยืนด้วยนะฮะมันสามารถสร้างรายได้ตลอดทั้งปีนะฮะเก็บทุกเดือนเดือนละ1ครั้งนะครับตลอดอายุของเขานะฮะหมากตัวนี้มันจะหมดสิ้นอายุไขนะฮะอยู่ประมาณ30ปีนะครับเราแค่ลงทุนแค่ครั้งเดียวเท่านั้นมันเป็นไม้ยืนต้นเห็นไหมครับว่าเราปลูกพืชชนิดนี้เนี่ยมันตอบโจทย์นะฮะเราไม่ต้องลงซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะฮะมันลงแค่ครั้งเดียวแค่นั้นเองแล้วมันอยู่ยาวนานถึง30ปีเลยนะฮะเพราะว่าอะไรครับอย่างน้อยๆมันจะช่วยในเรื่องของเป็นมรดกให้กับลูกหลานของเราแล้วก็ให้กับตัวท่านเองนะครับมันเป็นบำนาญให้ก็คือเดือนละ1ครั้งที่เรามีรายได้กับมันรายได้นี้ก็จะมีทุกเดือนนะฮะทุกเดือนเลยนะฮะจนถึง30ปีเลยนะครับก็อย่าลืมนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับหัวข้อที่ผมอยากจะอธิบายบอกทุกท่านนะครับว่าตัวเราเนี่ยให้เรามีคุณค่ากับตัวเราเองให้มากที่สุดนะครับฉะนั้นท่านไม่ต้องไปสนใจสิ่งรอบข้างนะฮะท่านไม่ต้องไปฟังคนอื่นนะครับฟังตัวเราเองบอกกับตัวเราเองนะครับแล้วให้คุณค่าตัวเองให้มากที่สุดนะครับตัวเราเท่านั้นนะฮะที่สามารถที่จะมีคุณค่ากับตัวเองเพื่อ หนึ่งนะครับเราสามารถก็จะบอกกล่าวให้กับทุกคนเห็นว่าในการทำธุรกิจอาชีพเนี่ยเราสามารถสร้างคุณค่ากับตัวเรานะครับแล้วเราก็ส่งต่อให้กับคนอื่นเขานะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ เราสามารถสร้างคุณค่ากับครอบครัวเราได้ด้วยนะครับครอบครัวเราก็มีความสุขนะครับมันเป็นคุณค่าที่มันบอกไม่ได้แต่เราสามารถทำได้ นะก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันที่ผมเองก็มานอกสถานที่ที่ท่านเห็นนะครับในเรื่องของ ดอกไม้สวยๆงามๆที่เราแผนกล้องให้ดูไปแล้วนะฮะก็เชิญชวนในตัวนะฮะเชิญชวนในตัวให้ท่านเข้ามาท่องเที่ยวกันเยอะๆนะครับที่อำเภอ Khlong Lan นะครับจังหวัดกำแพงเพชรตรงพื้นที่แห่งนี้ทั้งหมดก็เป็น Khlong Lan Flora Park นะครับก็ สวยมากนะฮะปีนี้ปีแรกนะครับที่เขา ทำในเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวนะฮะและผมคิดว่าในปีต่อๆไปก็จะมีนักท่องเที่ยวทั่วทุกสารทิศเข้ามาเที่ยวในพื้นที่นี้นะครับเราก็ฝากแนะนำไปในตัวนะฮะในเมื่อผมเองก็ทำธุรกิจอยู่ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรอยู่แล้วนะครับก็เชิญชวนทุกท่านได้ด้วยนะฮะเชิญชวนมาท่องเที่ยวกันเยอะๆนะครับแล้วก็บอกต่อๆกันนะครับอย่าลืมนะครับสุดท้ายนี้ฝากในเรื่องของหมากสูงตุ่แหลมโกอินเตอร์นะครับเป็นที่กำลัง ขาดตลาดนะครับแล้วก็เป็นที่กำลังให้เราเนี่ยปลูกกันอย่างต่อเนื่องนะครับ3ไร่ฟรี1ไร่นะฮะอย่าลืมนะครับมีเวลาแค่2วันนี้เท่านั้นนะฮะท่านก็โทรเข้ามาคุยกับผมได้นะฮะ096-935-2462นะครับเรายินดีให้คำปรึกษาทุกๆเรื่องนะฮะแล้วก็ ผมเองก็จะไปทำหนังสือสัญญาในเรื่องการสั่งจองนะครับสั่งจองต้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็ท่านก็ค่อยไปปลูกปีหน้าเดือนไหนก็ว่ากันไปอันนี้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ เน้นย้ำตรงนี้นะครับโอเคนะฮะตอนนี้ก็เริ่มแดดก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะก็วันนี้ผมขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับก่อนจะสิ้นปีนี้นะฮะแล้วก็มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับและขอให้ทุกท่านมีความโชคดีตลอดไปนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่